เรื่องราวของฟ้าลูกสาวคนเล็กที่เกิดมาพร้อมกับครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่เหตุการณ์นั้นพลิกผัน เมื่อเธอนั้นค้นพบว่าเธอเป็นโรคร้ายที่ไม่มีวันรักษาหาย จึงทำให้เกิดช่องว่างระหว่างความรัก และความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว
เปรียบดันต้นไม้ที่โตในบ้านใหญ่เสาหลักที่ไม่เหมือนใครหาเงินเลี้ยงปากท้องจะวิธี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้นที่มีชื่อเรื่องว่าเวลา
Speaker, speaker.
Moment in the Time เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากรับชมหนังสั้นเรื่องนี้แบบเต็มๆ แต่ผมจะขอแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นพ่อของฟ้า ซึ่งขณะนั้นเขาเพิ่งตื่นนอน และต้องอาบน้ำแต่งตัวเพื่อไปทำงานเหมือนทุกๆวัน หลังจากเขานั้นแต่งตัวจนเสร็จเรียบร้อย เขาก็ได้เปิดประตูห้องออกมา แล้วพบกับภรรยาของเขาที่กำลังทำกับข้าวอยู่ ตัวของแม่นั้นถามพ่อว่าพ่อจะไปไหน พ่อจึงบอกว่าจะไปทำงานที่ต่างจังหวัด แล้วพ่อก็เปิดกินน้ำในตู้เย็น ก่อนที่พ่อจะเดินไปโดยที่ไม่กินข้าวฝีมือของแม่ แม่จึงบอกกับพ่อไปว่า ยาของฟ้ากำลังจะหมดแล้วนะ พ่อเขาตอบมาสั้นๆว่าเออ ก่อนที่เขาจะเดินไปเลย หลังจากนั้นตัวของแม่ก็ได้เตรียมยาให้กับลูกสาวคนเล็กที่มีชื่อว่าฟ้า เธอขึ้นมาบนบ้าน แล้วก็มาปลุกฟ้าที่กำลังหลับอยู่ ซึ่งสีหน้าของฟ้านั้น เธอนั้นป่วย ใบหน้าของเธอนั้นโทรมากๆ และก็ซีดเซียว แม่ได้ยื่นยาให้กับฟ้า และยื่นแก้วน้ำให้ฟ้านั้นกินยาเข้าไป และแม่ก็บอกกับฟ้าไปว่า พวกเราทุกคนรักฟ้านะ และเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่ฟ้า เธอพาแฟนเข้ามาในห้องนอนของเธอ และเธอก็เอากล้องวิดีโอของเธอนั้นมาอัดวิดีโอไว้ ซึ่งแฟนของฟ้าก็ถามว่าฟ้านั้นทำอะไร ฟ้าจึงบอกไปว่าจะถามทำไมล่ะ ก็เห็นอยู่แล้วนี่ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็หยอกล้อกัน แล้วแฟนของฟ้าก็จับไปที่หัวของฟ้าแล้วก็บอกกับฟ้าไปว่า เขารักฟ้านะ และแฟนของฟ้าก็กำลังจะยื่นหน้าไปจูบกับฟ้า ซึ่งขณะนั้นเองพี่สาวของฟ้าที่มีชื่อว่าน้ำก็เปิดประตูออกมา แล้วก็ถามทั้งคู่ว่าทำอะไรกัน ฟ้าจึงแนะนำให้แฟนนั้นรู้จักกับพี่สาวที่มีชื่อว่าพี่น้ำ และแนะนำแฟนของเธอให้น้ำได้รู้จัก แต่บอกว่าเป็นแค่เพื่อนเท่านั้น แต่น้ำนั้นก็ไม่ได้สนใจ และบอกให้แฟนของฟ้านั้นกลับไปก่อน เพราะว่าฟ้านั้นถึงเวลาจะต้องกินยาแล้ว ซึ่งฟ้านั้นก็รู้สึกเฟลมากๆ ที่พี่สาวนั้นไล่แฟนของเธอออกไป ฟ้าจึงถามกับน้ำไปว่าทำไมต้องไล่เขาออกไปด้วย น้ำจึงบอกกับฟ้าไปว่า คนพวกนี้น่ะ มันต้องการเพียงแค่จะมาหลอกลวงฟ้าเท่านั้น ไม่มีใครหวังดีกับฟ้าเท่าตัวของเธอหรอก ฟ้าจึงบอกไปว่า คิดว่าฟ้านั้นโง่ขนาดนั้นเลยหรอ คิดว่าฟ้าจะดูคนอื่นไม่ออกเลยหรอ น้ำจึงบอกกับฟ้าไปว่า แต่ฟ้านั้นป่วยนะ ฟ้าจะต้องดูแลตัวเองมากๆ และให้เชื่อฟังในสิ่งที่เธอนั้นบอก ฟ้าเธอจะบอกไปว่า ไอ้โรคที่เธอเป็นอยู่ เธอรู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีทางหาย ต่อให้กินยามากแค่ไหน มันก็ไม่มีวันหายหรอก ฟ้ารู้ตัวเองดีอยู่ ไม่ต้องมาดูแลฟ้าก็ได้ ปล่อยฟ้าไปเถอะ แล้วฟ้าก็ร้องห่มร้องไห้ออกมา ตัวของพี่สาวจึงเข้ามาโอบกอดฟ้า และปลอบใจฟ้า เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน ในตอนที่พ่อเพิ่งกลับมาจากทำงาน และเห็นว่าแม่กำลังนั่งดูทีวีอยู่ และพ่อก็ลงมานั่งข้างๆแม่ที่โซฟา แม่ก็ยื่นแก้วน้ำที่ได้เตรียมไว้ให้พ่อไว้ให้กับพ่อ ก่อนที่เธอนั้นจะเดินขึ้นไปหาฟ้า เพราะถึงเวลาที่ฟ้าต้องกินยาแล้ว แม่ได้นำยามาให้ฟ้ากินตามปกติ แต่เมื่อฟ้านั้นกินเข้าไป เธอกลับรู้สึกมีอาการหายใจไม่ออก และเธอก็ไอออกมาอย่างรุนแรง แม่จึงตะโกนเรียกพ่อ ให้พ่อนั้นขึ้นมาดูฟ้า จึงตัวของฟ้านั้นก็พลิกคว่ำลงไปกับที่นอน เมื่อได้พลิกตัวของฟ้านั้นขึ้นมา จู่ๆหน้าตาของฟ้านั้นก็เต็มไปด้วยเลือด เลือดของฟ้านั้นออกมาทั้งปาก จมูก แล้วก็ดวงตาของเธอ จึงทำให้แม่นั้นตกใจเป็นอย่างมาก และเธอก็วิ่งออกมานอกห้องของฟ้า แล้วก็ตะโกนเรียกพ่อ ให้พ่อมาดูฟ้า แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากพ่อเลย และขณะนั้นเอง เธอก็ได้ยินเสียงของฟ้าดังเข้ามาในหัวของเธอว่า ฟ้ารู้ว่าไม่ว่าฟ้าจะกินยาไปแค่ไหน ฟ้าก็ไม่มีทางรอดหรอก ฟ้ารู้ว่าโรคที่ฟ้าเป็นอยู่มันรักษาไม่หาย ปล่อยฟ้าไปเถอะนะ แล้วก็เป็นเสียงของน้ำที่บอกกับฟ้าไปว่า ฟ้าต้องเชื่อฟังในสิ่งที่พี่นั้นพูด ซึ่งขณะที่ตัวของแม่กำลังโวยวายอยู่นั้น เหมือนเธอนั้นมีอาการหลอน ตัวของพ่อจึงเข้ามาจับตัวของแม่ไว้ และบอกว่าเลิกเป็นแบบนี้สักทีได้ไหม ฟ้านั้นตายไปแล้ว พ่อเสียหนูไปอีกคนนึงไม่ได้นะ และเรื่องราวก็เผยให้เราได้เห็นว่าที่จริงแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แม่ แต่เป็นน้ำนั่นเอง ซึ่งตัวของน้ำเธอสร้างภาพในจินตนาการของตัวเองขึ้นมา ว่าตัวเองนั้นเป็นแม่ และคอยดูแลฟ้า และที่จริงแล้วฟ้าที่เธอนั้นเห็น เป็นเพียงแค่ภาพหลอนที่เธอนั้นสร้างขึ้นมา เพราะฟ้านั้นได้เสียชีวิตไปนานแล้ว ตัวของพ่อจึงโอบกอดน้ำขณะที่เธอกำลังร้องห่มร้องไห้ออกมาและเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่น้ำนั้นยังเป็นเด็กอยู่ ซึ่งแม่ของน้ำได้เอาสร้อยคอมาคล้องให้กับน้ำและบอกว่า ในวันที่น้องนั้นเกิด แม่ฝากน้ำดูแลน้องด้วยนะ และแม่ก็ปวดท้องคลอดพอดี พ่อจึงพาแม่ไปคลอดที่โรงพยาบาล และเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบัน พ่อได้พาน้ำมาที่โรงพยาบาล เพื่อมารักษาอาการทางจิตของเธอ แต่ดูทีท่าว่ามันจะไม่หายดี เพราะตัวของน้ำเธอยังคุยอยู่กับฟ้าที่เป็นจินตนาการของเธออยู่เหมือนเดิม พ่อจึงปล่อยให้น้ำนั้นอยู่คนเดียว ให้หมอนั้นคอยดูแลรักษา ขณะที่พ่อนั้นออกมาจากห้อง ก็พบกับคุณหมอที่มาบอกกับพ่อถึงอาการของน้ำที่เป็นอยู่ หมอได้บอกว่าตัวของน้ำนั้น เธอเจอเรื่องที่สะเทือนใจมากๆ จิตใจของเธอจึงสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเพื่อนในจินตนาการขึ้นมา หรือเธอนั้นคิดว่าเธอนั้นเป็นคนอื่น ซึ่งอาการของน้ำก็เป็นแบบนั้นตามที่หมอนั้นบอก เพราะว่าน้ำมีอาการที่คิดว่าตัวเองนั้นเป็นแม่ และคิดว่าฟ้านั้นยังคงอยู่ หมอจึงถามกับพ่อไปว่าตัวของน้ำนั้นไปเจอเรื่องอะไรมา และหมอก็ยื่นสร้อยคอที่ติดตัวน้ำมา ซึ่งนั่นเป็นสร้อยคอที่แม่ได้มอบให้กับน้ำไว้ตั้งแต่ตอนเด็กๆนั่นเอง เมื่อพ่อนั้นรับสร้อยคอนั้นมา พ่อได้บอกกับหมอไปว่า คงเป็นเพราะวันที่ฟ้านั้นจากไป ตัวของน้ำนั้นโทษตัวเองว่าสาเหตุที่ฟ้านั้นตายเป็นเพราะเธอทำให้เธอนั้นเสียสติไปเรื่องราวย้อนไปในวันที่ฟ้านั้นถูกคลอดออกมาแต่เป็นวันเดียวกันกับที่แม่ของฟ้านั้นเสียชีวิตซึ่งก็ทำให้พ่อนั้นโศกเศร้าเป็นอย่างมากพ่อได้อุ้มฟ้าที่เป็นทารกน้อยไปไว้ในห้องนอนของเธอก่อนที่พ่อจะกลับมาที่ห้องนอนของตัวเองและมานั่งอยู่เงียบๆอย่างโศกเศร้าและหันไปมองรูปที่พ่อกับแม่ถ่ายคู่กันซึ่งที่พ่อทำแบบนั้นทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้ำเมื่อเห็นพ่อเป็นแบบนั้นเธอจึงรู้ว่าพ่อคงไม่สามารถดูแลน้องได้ดีเธอจึงเข้าไปในห้องนอนของน้องและดูแลฟ้าด้วยตัวเองเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันหลังจากที่พ่อกลับมาที่บ้านพ่อจึงเข้ามาในห้องนอนของฟ้าแล้วก็มาพูดอยู่คนเดียวว่าพ่อขอโทษนะที่พ่อดูแลฟ้าไม่ดีซึ่งพ่อก็ดูไปที่รูปภาพที่ฟ้ากับน้ำนั้นถ่ายคู่กันแล้วพ่อก็เห็นโน้ตบุ๊กที่วางอยู่บนโต๊ะซึ่งนั่นเป็นโน้ตบุ๊กของฟ้าพ่อจึงเปิดโน้ตบุ๊กนั้นขึ้นมาและพบกับคลิปวิดีโอที่ฟ้านั้นได้ถ่ายไว้ตอนที่เธอนั้นป่วยอยู่ฟ้าได้บอกว่าถ้าพ่อได้มาเห็นคลิปวิดีโอนี้ฟ้าอยากบอกพ่อว่าฟ้ารักพ่อนะแม้เราจะอยู่บ้านเดียวกันแต่เราก็ไม่ค่อยเจอกันเลยเนาะเพราะว่าพ่อต้องออกไปทำงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูพวกเรานั่นเองแต่ฟ้าก็อยากบอกว่าฟ้ารักพ่อมากๆนะคะและฟ้าก็พูดถึงน้ำพี่สาวสุดที่รักของเธอว่าขอบคุณที่คอยดูแลเธอมาตลอดแต่ต่อไปพี่น้ำไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะพี่น้ำจะได้ไปใช้ชีวิตของตัวเองไม่ต้องคอยมาดูแลฟ้าฟ้ารู้ว่าโรคที่ฟ้าเป็นอยู่มันไม่มีทางหายไปได้ปล่อยฟ้าไปเถอะนะและฟ้าก็อยากบอกว่าฟ้ารักพี่น้ำนะคะและตัวของเธอก็ร้องห่มร้องไห้ออกมาและบอกว่าฟ้านั้นรักทุกคนซึ่งเรื่องราวก็ย้อนให้เราได้เห็นว่าตัวของน้ำเธอเคยมาเปิดคลิปวิดีโอนี้ดูเหมือนกันซึ่งทุกคำพูดของน้องสาวตัวของพี่สาวก็ได้รับรู้ทั้งหมดตัวของฟ้าเธอได้เตรียมยาไว้เพื่อที่เธอจะฆ่าตัวตายซึ่งขณะที่ฟ้ากำลังอัดคลิปวิดีโออยู่นี้จู่ๆตัวของน้ำก็เปิดประตูเข้ามาเพื่อจะให้ฟ้านั้นกินยาตามปกติฟ้าจึงรีบปิดคลิปวิดีโอนี้ลงหลังจากนั้นเรื่องราวก็ย้อนให้เราได้เห็นว่าในตอนที่น้ำเธอขึ้นมาป้อนยาให้กับฟ้าในตอนที่ฟ้านั้นเสียชีวิตไปแล้วเธอเอายามาป้อนให้กับหมอนข้างและเอาน้ำมาเทไปที่หมอนข้างและเธอก็นำผ้าห่มมาห่มไปที่หมอนข้างรวมถึงโอบกอดหมอนข้างและโอราวกับว่าเธอนั้นคิดว่ามันเป็นน้องของเธอจริงๆเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันหลังจากที่พ่อนั้นออกมาจากห้องของฟ้าหลังจากที่เขาได้ดูคลิปวิดีโอนั้นเสร็จเรียบร้อยพ่อได้มานั่งกับแม่และพ่อก็พูดกับแม่ไปว่าเหลือเพียงแค่เราสองคนแล้วนะและแม่กับพ่อก็หันมองหน้ากันซึ่งที่จริงแล้วแม่ได้เสียชีวิตไปนานแล้วแต่ตัวของพ่อก็ไม่ต่างอะไรกับน้ำเลยเขาได้นั่งอยู่คนเดียวแล้วก็พูดกับแม่ ราวกับว่าแม่นั้นยังคงมีชีวิตอยู่ ซึ่งพ่อก็สร้างเพื่อนในจินตนาการขึ้นมาเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเรื่องราวเวลาก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องราวก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับผมเนี่ยผมจะขอสรุปแบบเรียบเรียงไทม์ไลน์ให้ทุกคนได้ฟังแบบไม่งงแล้วกันนะครับสำหรับคนที่งงนะครับ ก็คือตัวของพ่อและแม่เนี่ยมีลูกสาว2คนก็คือฟ้ากับน้ำ ซึ่งตัวของน้ำนั้นเป็นพี่สาว ในวันที่คลอดฟ้าออกมา เป็นวันที่แม่นั้นเสียชีวิตไป ซึ่งก็ทำให้พ่อนั้นโศกเศร้าเป็นอย่างมาก ในตอนท้ายที่เห็นว่าพ่อจินตนาการว่าแม่ยังคงอยู่ ซึ่งพ่อนั้นอาจจะมีอาการเดียวกับน้ำแต่ไม่ได้รุนแรง และพ่ออาจจะจินตนาการว่าแม่ยังคงอยู่กับพ่ออยู่ตลอดเวลาก็เป็นได้ และหลังจากที่ฟ้านั้นโตขึ้นมา เธอกลับพบว่าเธอนั้นมีโรคอะไรบางอย่าง ซึ่งในตัวหนังก็ไม่ได้บอกนะครับว่าฟ้านั้นเป็นโรคอะไร ซึ่งเธอนั้นก็ไม่มีอาการที่จะหายขาด ไม่ว่าจะกินยาไปแค่ไหน เธอคิดว่าเธอนั้นเป็นภาระให้กับพี่สาว เธอจึงตัดสินใจที่ฆ่าตัวตาย เพื่อจะปล่อยให้พี่สาวนั้นไปใช้ชีวิตของพี่สาว หลังจากที่ฟ้านั้นเสียชีวิตไป ตัวของน้ำก็โทษว่าเธอนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้ฟ้านั้นต้องตาย เธอจึงมีอาการทางจิต และจิตใจของเธอนั้นก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง คือสร้างฟ้าในจินตนาการของเธอขึ้นมา รวมถึงคิดว่าเธอนั้นเป็นแม่ และคอยดูแลฟ้า เธออาจคิดว่าแม่ดูแลฟ้าได้ดีกว่าตัวของเธอก็เป็นได้ เธอเลยจินตนาการว่าตัวเองนั้นเป็นแม่ หลังจากนั้นตัวของพ่อก็เลยมาบอกกับเธอว่า ฟ้านั้นได้ตายไปนานแล้ว และมาเตือนสติว่าน้ำนั้นไม่ใช่แม่ หลังจากนั้นพ่อก็พาน้ำไปรักษาที่โรงพยาบาล และในตอนท้ายพ่อก็ได้มาเปิดคอมของฟ้า จนได้รู้ว่าฟ้านั้นได้สั่งเสียก่อนที่เธอนั้นจะเสียชีวิตไป และเมื่อพ่อได้อยู่คนเดียวในบ้าน พ่อก็คุยกับแม่ในจินตนาการของพ่อ ซึ่งพ่อนั้นจินตนาการว่ากำลังนั่งดูละครกับแม่อยู่ แต่ทีวีที่พ่อนั้นเปิด มันไม่มีภาพอะไรเลย มีเพียงแค่ภาพซ่าๆ และหน้าจอก็ไม่ได้แสดงอะไรทั้งนั้น และหนังสั้นก็ได้ทิ้งท้ายไว้เพียงแค่นี้นะครับ ซึ่งหนังสั้นก็ได้ทิ้งท้ายให้เราได้เดาไปเองนะ ว่าต่อจากนี้พ่อจะใช้ชีวิตคนเดียวอย่างไร และตัวของน้ำเธอจะรักษาอาการของเธอได้หายขาดหรือไม่ และพวกคุณล่ะครับผมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เปรียบดันต้นไม้ที่โตในบ้านใหญ่เสาหลักที่ไม่เหมือนใครหาเงินเลี้ยงปากท้องจะวิธีไหนกูก็จะลองแม่ไก่ไม่เข้าใจกูไม่แค่เอยสนแต่พ่อและแม่เอยลูกเมียต้องสบายจะในแค่ไหนกูต้องห้ามตายความสำเร็จที่คนพูดกันจะเงินหรือเพชรทองมาประดับฟันมาจับต้องได้จะไขว่คว้ามาอย่าไปสนชื่อเสียงมันแค่เพียงหลอกตาทุกจันทร์ถึงจันทร์กูยังต้องทำงานไปเป็นผู้ช่วยให้กับอาจารย์หาเงินแต่งเมียไปทีละนิดต้องทนกับคนที่สู้ชีวิต